สวัสดีค่ะ ลูกกบนะคะ กบอายุ สามสิบเอ็ด ปีค่ะ อาชีพที่ทำอยู่ตอนนี้ก็ธุรกิจส่วนตัวค่ะ กบต้องเดินทางอยู่เป็นประจำค่ะ เดินทางออกต่างจังหวัด เดินทางไกลๆหลายชั่วโมง ชีวิตส่วนใหญ่ก็จะอยู่แต่บนรถค่ะ เวลาปวดฉี่กบก็จะไม่ชอบแวะตามปั๊มเพื่อจะเข้าห้องน้ำหรืออะไรแบบนี้เพราะกบคิดว่ามันเสียเวลาค่ะ กบอยากทำงาน กบอยากทำธุระให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเข้าห้องน้ำก็ได้ แต่พอกบทำงานเสร็จแล้วนะคะ มันก็หายปวดฉี่แล้วค่ะ แล้วกบก็ลืมด้วยค่ะ ลืมว่าต้องเข้าห้องน้ำกบก็เลยไม่ได้เข้าค่ะ พอมาอยู่วันหนึ่งกบรู้สึกว่ามันผิดปกติแล้ว กบฉี่ไม่ออก ใช่ กบฉี่ไม่ออกค่ะ แล้วก็มีอาการปวดท้อง ฉี่ออกมาเนี่ยรู้สึกแสบขัด แล้วบางครั้งเนี่ยกบคิดว่ามันฉี่ออกมาไม่เหมือนคนอื่นนะคะ มันไม่ปกติ กบก็เลยไปหาคุณหมอ ถามคุณหมอว่าอาการของกบเนี่ยเป็นอะไร คุณหมอก็บอกว่าเป็นกรวยไตอักเสบนะ เขาก็ให้กินยาให้คำแนะนำ แต่พอกบทำแล้วกินยาอย่างที่เขาสั่งแล้ว ใช้เวลากินยาที่คุณหมอให้ก็นานค่ะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ดีขึ้นค่ะ ผลกระทบที่กบเจอนะคะ กับอาการพวกนี้ที่กบเป็น เวลาที่กบต้องเดินทางไปต่างจังหวัดเนี่ย กบนัดลูกค้าเวลานี้ แต่กบไปถึงเลท เพราะว่ากบเสียเวลาการแวะเข้าห้องน้ำกลางทางบ่อยมาก จนคนที่ไปด้วยเนี่ยเขารู้สึกเบื่อหน่ายกบมาก แล้วบ่นบอกว่าทำไมเข้าห้องน้ำบ่อยจัง เข้าห้องน้ำทีนานจัง คือเสียเวลาวันหนึ่งเราต้องทำอะไรเยอะแยะมากมาย แต่เราต้องคอยแวะเข้าห้องน้ำ รู้จักฟาลิเซียได้ยังไงนั่นล่ะคะ ก็มีวันหนึ่งค่ะ กบไปบ้านลูกค้าค่ะ แล้วกบเจอเจ้าตัวนี้วางอยู่ กบก็เลยถามว่าพี่คะ อันนี้คือผลิตภัณฑ์อะไรคะ มันช่วยเรื่องของอะไร มันทานยังไง เขาก็เลยบอกว่ามันชื่อฟาลิเซีย เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมค่ะ เป็นของแม่เขา เพราะแม่เขาเคยเป็นคล้ายๆกบเลยค่ะ ปวดท้อง ฉี่แสบขัด ฉี่ไม่สุด เป็นความดัน เป็นเบาหวาน เป็นหลายโรคเลยค่ะ แล้วก็อาการอ่ะ มันก็มีหนึ่งอาการที่คล้ายๆกบ กบกลับมาบ้านปุ๊บ กบก็เลยเข้า Google เลยค่ะ search ดูว่าตัวฟาลิเซียมันคืออะไร มันทำมาจากอะไร กินแล้วผลลัพธ์ที่มันได้นะเป็นยังไง ปรากฏว่ากบไปเจอรีวิวจากคนที่เคยใช้จริงๆนะคะ ใน YouTube เยอะมากๆ เยอะมากเลยค่ะ แล้วเขาหาย ส่วนใหญ่อาการก็จะเป็นคล้ายๆที่กบเป็นค่ะ คือการอั้นฉี่ ฉี่ไม่สุด ปวดท้อง แสบขัด ก็เหมือนที่กบเป็นค่ะ กบก็เลยลองสั่งซื้อมากินค่ะ กินเพียงแค่ สองถึงสาม เม็ด ก็เริ่มเห็นผลค่ะ สิ่งที่กบเคยเป็นนะคะ ปวดท้อง แสบขัด ฉี่ไม่สุด ฉี่ไม่ออกอะไรเงี้ยค่ะ ก็ดีขึ้นค่ะ แล้วพอกินไปสักอาทิตย์ สองอาทิตย์ก็หายเลยค่ะ อาการเหล่านั้นก็ไม่มีขึ้นเลยค่ะ ทุกวันนี้กบก็ยังสั่งมากินอยู่นะคะ แล้วก็ไม่มีอาการทรมานแบบนั้นอีกแล้วค่ะ ร่างกายตอนนี้ใช่ไหมคะ หลังจากที่กินไปแล้วก็รู้สึกว่า happy ค่ะ มีความสุขมากๆ ไม่ต้องคอยแวะเข้าห้องน้ำจากเมื่อก่อนนะคะ ที่เราลุกเข้าห้องน้ำบ่อยๆทั้งคืนเนี่ย แฟนขอแยกห้องนอนค่ะ ทุกวันนี้แฟนกลับมานอนห้องเดียวกันแล้วค่ะ เพราะว่าเรานอนได้สบาย ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องลุกทั้งคืนเลยค่ะ กบแนะนำเลยนะคะ ใครที่มีอาการเหล่านี้ แนะนำเลยผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัวนี้นะคะ ดีดีจริงๆค่ะ ดีมากๆ